สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ นมชมพูเผือกทูโทน ขนาดแก้วยี่สิบสองออนซ์นะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ มีน้ำแดงเฮบูบอย ผงเผือก นมข้นจืด นมสดนะครับ แล้วก็น้ำร้อนน้ำแข็งครับ คราวนี้เรามาเริ่มชงกันเลยนะครับ
เผือกก่อน
คราวนี้เราจะชงส่วนที่เป็นเผือกก่อนนะครับ ผงเผือกติ่งฟงหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำร้อนแบบจัดๆเลยนะครับ ห้าสิบมิลลิลิตร ใช้ก้านปั่นฟองจะดีกว่านะครับ ผงเผือกจะได้ละเอียดนะครับ และเป็นฟองด้วยนะครับ คราวนี้ก็นมสดนะครับ ห้าสิบมิลลิลิตร นมสด ดัชมิล Selected นะครับ ต่อไปเราก็จะชงนมชมพูนะครับ น้ำแดงเฮบูบอย สี่สิบห้ามิลลิลิตร นมข้นจืด ทีพอท สี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็นมสดนะครับ นมสด ห้าสิบมิลลิลิตร ตราดัชมิล Selected นะครับ สีสวยเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ คราวนี้ก็จัดเสิร์ฟแล้วนะครับ ใช้แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับ เทนมชมพูลงไปก่อนนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะครับ ได้น้ำแข็งแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะท็อปหน้าด้วยนมเผือกนะครับ ได้เป็นสองสีสองโทนนะครับ ชมพูม่วงนะครับ สวยงามเหลือเกินนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นมชมพูเผือกทูโทน ขนาดแก้วยี่สิบสองออนซ์ ราคาขายอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทถึง สามสิบ บาทนะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ